ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับเราก็
ค่ะ
ยังอยู่ในช่วงตามรอยหลวงปู่บุญวัดบ้านบักมี่นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะที่ส่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
SMS เข้ามาทักทายนะฮะ
ใช่ค่ะ
ติชมรายการเรามั่งก็ได้นะฮะว่า
ใช่ค่ะ
จะให้เรานำเสนอเนี่ย เซียนท่านใดนะฮะแต่เซียนเนี่ยเราจะมีตอนนี้มีแล้วนะฮะจะมีท่าน ชัยนฤทธิ์เพชรพันทอง
ค่ะ
นะครับพี่แหลมสงขลา
ค่ะ
ฮะโอ๊คบ้านพระแท้
ค่ะ
นะครับหลายๆท่านนะฮะก็คือผมจะนำเสนอที่เซียนที่เซียนจริงๆแท้ๆที่
เขาเรียกว่าสายตรง
ถนัดเฉพาะสายตรงนะฮะอย่างพี่ชัยนฤทธิ์เพชรพันทองนี่ก็จะหลวงปู่ทวดนี่แม่นมาก
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเยอะมากมัน
ถือว่าเป็นที่โด่งดังแล้วก็ที่รู้จักนะคะในวงการ
นะฮะและท่านก็เป็นอุปนายกของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็พี่แหลมสงขลานี่ก็แม่นเรื่องหลวงปู่ทวดเช่นกัน
อืมค่ะ
นะฮะจะได้หลากหลายเราจะได้ดูว่าหลวงปู่ทวดเป็นยังไงมั่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าแฟนๆรายการเราก็อย่างที่บอกไปว่าทั่วประเทศนะคะแล้วก็มีพระเก็บอยู่ที่บ้านกันเนี่ยก็หลายท่านนะคะเพราะว่าถ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกว่าคนที่เป็นแฟนรายการตามเซียนส่องพระเนี่ยหนึ่งคือต้องชอบพระเครื่องแน่นอน
ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็นอกจากนั้นยังได้มาร่วมบุญกับทางรายการด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าท่านไหนอยากจะทราบเกี่ยวกับตำหนิคือพี่กบอย่างนี้แฟนรายการเนี่ยให้ระบุเซียนพระไม่ได้เพราะว่าบางท่านไม่รู้จัก
ครับ ใช่ครับ ครับผม
แต่ว่าคุณผู้ชมอยากจะชมพระเครื่องหรือว่าตำหนิของพระเครื่อง
ใช่ครับ
อะไร
ครับผม
ลองแจ้งกันมาให้ทราบบ้าง
ครับก็จะนำมาอย่างพี่เล็กราชบุรีก็เป็นสายพระกุพระเก่า
ค่ะจะพยายาม ค่ะ อืมค่ะ
เดี๋ยวจะเอาพระกุพระอะไรมานั่งคุยกันมั่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมจะได้ศึกษากันไปเพราะการเล่นพระต้องเล่นพระให้ถูกทาง
ค่ะ
ถ้าเล่นผิดทางเนี่ยเราหลงทางในการเล่นพระเนี่ยสะสมเนี่ย10-20 ปีสะสมมาเนี่ยเก๊ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหมันใจสลายนะฮะ
พี่ว่าเคยได้ยินคือพอบางท่านเนี่ยที่ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเก็บไว้นะคะก็คือว่าพอท่านเสียชีวิตแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ลูกนำพระออกมาดูเนี่ยบางที
ครับ
ไม่มีเจอแท้เลยก็มีนะ
เก๊ยกกระบิเลย
ใช่เพราะว่าอย่างตั้งแต่ต้นเนี่ยคุณพ่ออาจจะ
นะฮะ ดังคุณพ่อเขาอาจจะไม่รู้
ไม่ทราบใช
ไม่ทราบ่คือเล่นพระผิดทางมาตลอดเล่นคนเดียวมาตลอดดังนั้นการรับชมรายการตามเซียนส่องพระเนี่ยมีประโยชน์มากนะสำหรับท่านที่กำลังศึกษาพระใหม่พระเก่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราได้ศึกษาได้ถูกทางเล่นพระได้ถูกทางหนึ่งนะฮะเล่นพระถูกทางจริงๆก็พระใหม่เนี่ยถูกทางแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเราต้องดูอนาคตดีแท้แน่นอนพระเก่าก็มีอาจารย์สมานของสามนะฮะมีหลายๆท่านที่จะมานำเสนอเรื่องพระเก่าคุณผู้ชมจะได้ศึกษากันไป
อนาคตก็ยังแท้แน่นอน ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับการเล่นพระเก่าเนี่ยเราต้องศึกษาให้ดี นะครับถ้าเล่นผิดทางเนี่ยให้เก็บมาเป็น 10-20 ปีถ้าเก๊แล้วมันไม่มีค่า
ค่ะ อย่างที่บอกไป ไม่มีค่า ใช่ค่ะคืออย่างที่หยอดเล่าให้ฟังว่าพอคุณพ่อเสียเนี่ย
ครับ ครับ
เอาพระออกมาเนี่ยกะว่าจะได้พอมีทุน
ใช่ครับ
ไปดำเนินชีวิตหรือว่าทำงานทำการเนาะกลายเป็นว่าพระไม่มีมูลค่าเลยอันนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกไปว่าคุณพ่ออาจจะไม่รู้ตั้งแต่ต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปว่าทันยุคคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ดูรายการตามเซียนส่องพระนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่อยากจะฝากไว้ให้เป็นเกร็ดความรู้ว่าคุณผู้ชมอาจจะมีความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาไม่มากก็น้อยนะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ใช่ครับ ครับ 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 ครับก็หลายๆท่านฮะสะสมหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อเปิ่นวัดกลางบางพระ
ค่ะ ค่ะ
เป็นพระใหม่เลยเก็บไปก็เท่านั้นพอเก็บไปเก็บมา
ค่ะ
พอเอามาเปิดนะฮะไปบุกลังเขาเรียกไปบุกลังเฉพาะลังหลวงพ่อเปิ่นอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
ซื้อเข้ามาเกือบ2 ล้าน
อืมค่ะ
ลูกเขาบอกไม่น่าเชื่อว่าพระใหม่จะได้ราคาขนาดนี้
อืมค่ะ
นะฮะหลวงพ่อเปิ่นเป็นถือว่าเป็นพระใหม่
ค่ะถือว่าโชคดี
นะฮะล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งไปบุกลังหลวงพ่อเปิ่นกันมาก็คือเขาเก็บไว้คุณพ่อเขาเสียไง
อืม ค่ะ
นะฮะก็ซื้อมาทั้งหมดเนี่ย2 ล้าน
อืมค่ะ
นะฮะนี่ก็ถือว่าการเก็บพระถ้าถูกทางเนี่ยยังไงก็สบายนะฮะทีนี้เรามาพูดถึงพระถูกทางก็ต้องหลวงปู่บุญวัดบ้านบางมี่
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะเป็นเหรียญที่สวย นะครับออกรูปแบบสวยแล้วก็เป็นเหรียญที่เป็นนามเพาะนะฮะฮกลกซิ่ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมเนี่ยอย่างเหรียญเนี่ยฮะ
ค่ะ
ด้านหน้าเนี่ยสวยงามนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแกะบล็อกเป็นลูกตาเป็นเม็ดในตานะฮะมุมปากนะฮะแล้วก็ ความย่นของ เหรียญเนี่ยดูรูปด้านหลังก็ดูเหรียญเหมือนกันเปียบเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะคนแกะดีๆเป็นช่างระดับเพาะช่าง
ค่ะ
นะครับผมนะฮะดันแกะแล้วก็คือแกะออกมาเนี่ย ปั้นออกมาเป็นองค์ใหญ่
ค่ะ
นะฮะใหญ่น่าจะเท่าประมาณ ความใหญ่เนี่ยน่าจะ12 นิ้ว1 ไม้บรรทัดนะฮะแล้วก็มาย่อลงมา
ค่ะ
ค่าปั้นนี่ก็ หลายหมื่นแล้ว
ค่ะ
มาย่ออีกนะฮะ กว่าจะมาเป็นบล็อกเนี่ยบล็อกนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะหลวงปู่บุญวัดบ้านปักมี่นะฮะ
ใช่ค่ะแล้ว
เหรียญสวยงามมากและยิ่งชุดนี้นะคุณผู้ชมถ้าใครพลาดเสียดายผมบอกได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเช่าบูชา3เหรียญเป็นหน้ากากทองคำแท้ทั้ง3 เหรียญ
นะฮะ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นเนื้อเงินแท้ด้วยโรงยานะคะ
ครับ
ประกอบไปด้วย3เหรียญนี้บูชาในราคา 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ครับผม
อย่างสีเหลืองก็สวยงามนะคะทั้งสีแดงและสีน้ำเงินโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยนะคะอย่างแล้วถ้าเป็นคุณผู้ชมเขาเรียกว่าหลังจากเช่าบูชาเนี่ยคือตอนนี้จองเนี่ย 10,000 บาทนะคะ
ครับ
ถ้าหลังจอง คุณผู้ชมในเขาเรียกว่าสำหรับท่านที่จองไว้หรือว่า ยังพอมีวัตถุมงคลอยู่
ใช่ครับ
จะบูชาในราคาเหรียญละ 6,500 บาทแต่ยี่หว่าคาดว่าน่าจะหมดจองนะคะแต่ทีนี้ท่านที่จองเก็บไว้เนี่ยก็จะมาแบ่งให้บูชาเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ครับผม ครับผม
5-6,000 อยู่แล้ว
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมที่พอมีกำลังทรัพย์นะคะอยากจะเช่าบูชาไว้เนี่ยชุดนี้ 10,000 บาทนะคะ
ครับผม
จัดสร้างแค่96ชุดเท่านั้น
ครับผม
ค่ะ นะคะนอกจากนั้นยังมีเหรียญอื่นๆนะคะให้คุณผู้ชมสามารถเลือกรับชมกันได้ว่าอยากจะจองเนื้อไหนเก็บไว้
ครับ
อย่างเนื้อสำริดนะคะเนื้อสำริดเนี่ยบูชาอยู่ที่200 บาท
ใช่ครับ
นะคะจะสร้าง999เหรียญนะคะแล้วก็จะมีเป็นเนื้อทองแดงอย่างเนื้อทองแดงเนี่ย100
ครับ
บาทเท่านั้น
ใกล้หมดแล้ว <laughs> ทองแดงนี่
ใช่ค่ะ
100 บาทนะฮะแล้วก็ หลายๆท่านนี่จองมาไม่เคยจองเหรียญเดียวนะ5เหรียญอย่างต่ำ 10เหรียญมั่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหรียญเนี้ยอนาคตดีแน่ทองแดงเนี่ยร้อยเดียวเนี่ยจริงๆน่าเก็บมากเลยเพราะว่าจัดสร้างก็ไม่เยอะแค่ 3,000 เหรียญเท่านั้น
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็จะมีเป็นเนื้อสำริดนะคะอย่างเนื้อขอโทษค่ะเนื้อสำริดบอกไปแล้วเนาะอย่างเนื้อนวโลหะ
นะครับ ครับ
นะคะบูชาอยู่ที่500บาทนะคะจะสร้างเนี่ย599องค์
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จะมีเป็นเนื้อเงินด้วย
ครับนวโลหะเนี่ย500 บาทเนี่ยจัดสร้างน้อยด้วยและสร้าง599เหรียญน่าเก็บ
ใช่ค่ะ
น่าเก็บมากๆเพราะการจัดสร้างน้อยมาก
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เหรียญเงินนี่สร้างแค่
108เหรียญ
108เหรียญ
ค่ะบูชาอยู่ที่
นะครับ
1,500 บาท
ครับผม
นะคะเป็นเนื้อเงินแท้นะคะแล้วก็วัตถุมงคลแต่ละรายการเนี่ยแต่ละเนื้อเขาจะต่อโค้ดและหมายเลขอย่างเนื้อเงินก็คือ1ถึง108 มีแค่1ถึง108
ใช่ครับ
องค์เท่านั้นนะคะวัตถุมงคลเนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าหลวงปู่บุญเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ย96นะคะคุณผู้ชมแล้วก็แข็งแรงอายุยืนสุขภาพดีแล้วก็ถือว่ามีบุญสมกับชื่อจริงๆนะคะอย่างเนื้อทองคำเนี่ยบูชาอยู่ที่
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ นะฮะ
60,000 บาทนะคะแล้วก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเหรียญรุ่นนี้เพราะว่าด้านหลังนะคะเป็นอักษรจีนเขียนคำว่าฮกลกซิ่ว
ครับ ครับ ครับ
ด้านหน้าเป็นตัวภาษาไทยนะคะคำว่าฮกลกซิ่วอ่านได้ง่ายอย่างบาง
ครับ
คือหลายๆท่านเนี่ยอ่านไม่ออกแน่ๆภาษาจีนนะคะแต่อย่างที่บอกไปว่าอ่านลงมาเลยนะคะคุณผู้ชมอ่านคำว่า
ครับ ตัวบนฮกนะฮะตัวกลางลกนะฮะตัวล่างซิ่ว
ค่ะ ค่ะแล้วก็ความหมายนะคะเป็นความหมายที่ดีมากๆสำหรับอักษรจีนทั้ง3คำนี้รวมกันเนี่ยถือว่าไม่มีอักษรจีนคำไหนที่รวมกันแล้วความหมายดีเท่านี้มาก่อน
ใช่ครับ
นะคะแต่ละบ้านเนี่ยสังเกตยิ่งเป็นบ้านคนจีนเนี่ยจะมีตุ๊กตาจีนฮกลกซิ่วไว้บูชานะคะเพื่อความสิริมงคลของบ้าน
ใช่ครับ
ส่วนคนไทยเนี่ยบางท่านที่ยังไม่รู้จักอย่างที่บอกไปว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนับถือพุทธนะคะแล้วก็
ครับ โอ้โหต้องรู้จักหมด
ใช่
คุณยี่หว่าผมว่านะฮะ
ไม่แล้วหยอกก็เลยจะบอกว่าส่วนใหญ่บางบ้านยิ่งทางอีสานเนี่ยเขาไม่มีแน่นอนนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าได้หลวงปู่บุญนะคะด้านหน้าเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่บุญแล้วท่านปลุกเสกพุทธาภิเษกนะคะให้ความสิริมงคลแถมยังได้เสริมเพิ่มเติมคือด้านหลังเป็นอักษรจีนนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเหมาะสำหรับการเพื่อความเสริมสิริมงคลนะคะเพราะว่าความหมายก็คือจะเป็นโชควาสนานะคะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็อายุยืนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ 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 ครับผม ใช่ครับ คือเหรียญเนี้ยใครใส่นะฮะเห็นแต่ไกลเลยอ๋อเหรียญหลวงปู่บุญ
นะคะ ใช่ค่ะ
เอกลักษณ์ชัดเจนหนึ่งรูปเหรียญองค์ท่านใหญ่
ค่ะ
นะฮะเหรียญก็ใหญ่กำลังดีแล้วก็รูปท่านเนี่ยองค์เหรียญท่านเต็มองค์เลย
ใช่ค่ะ
เห็นมาแต่ไกลไม่ต้องจับกล้องส่องแล้วหลวงปู่บุญ
ใช่ค่ะ
นะฮะ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามต้องเก็บต้องเก็บ
แล้วก็หน้าเนี่ยเหมือนมากๆและอย่างที่บอกไปว่ายี่หว่าชอบเรื่องความหมายของเหรียญแล้วก็ถือว่าเป็นเหรียญพุทธนะคะเหรียญพระที่มีอักษรจีนแล้วมาผสมผสานกันได้ลงตัวจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
0876864999
ครับผม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มาแรงมากๆแล้วก็รูปแบบเหรียญเนี่ยสวยงามนะคะและยี่หว่าเน้นเรื่องความหมายจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหลายๆท่าน
ครับผม ใช่ครับ
ที่เป็นคนจีนเนี่ยจะเข้าใจดีอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้หลวงปู่บุญนะคะอยู่ทางอีสานแต่ว่าได้ผสมผสานกับอักษรจีนซึ่งเสริมความสิริมงคลแล้วเหมาะกับหลวงปู่บุญเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่ศรัทธาแล้วก็อยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะก็พลาดไม่ได้แล้ว
ครับ ครับผม ครับห้ามพลาดนะครับถ้าพลาดคือจะเสียได้โอกาสอันดีงามไปนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับหมดเวลาผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะยี่หวาวารุณีอุไรรุตค่ะ
ครับโชคดีนะครับมีเงินใช้นอนหลับฝันดีขอให้สุขภาพดีทุกๆท่านครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามเซียนส่องพระ